คุณมียอดโอนเงิน 590 บาท 3 ครั้ง ฉันยังไม่ทันช้อปปิ้งออนไลน์ที่ไหนเลยมันตัดยอดเงินจากอะไรเนี่ย
ช่วงนี้มีมิจฉาชีพใช้โปรแกรมอัตโนมัติ สุ่มหมายเลขบัตรและวันหมดอายุ นำไปสวมรอยทำธุรกรรมร้านค้าออนไลน์ต่างประเทศ และเกมออนไลน์ที่ไม่มีการใช้ OTP
ก่อนอื่นเลยหากพบความผิดปกติ เราสามารถระงับการใช้บัตรชั่วคราวได้ด้วยตนเองผ่าน SCB Easy App โดยเลือกเมนูบัญชีของฉัน เลือกบัตรที่ต้องการ เลือกบริการอื่น ๆ และกดปุ่มระงับการใช้บัตรชั่วคราว หลังจากนั้นติดต่อ SCB Call Center 027777777 เพื่อให้ทางธนาคารตรวจสอบการทำธุรกรรมที่ผิดปกติ และคืนเงินให้เรา อีกวิธีหนึ่ง เราสามารถเปลี่ยนแปลงวงเงิน ถอนเงินสดและชำระสินค้าให้น้อยลง เพื่อลดความเสี่ยงได้ โดยเลือกเมนูบัญชีของฉัน เลือกบัตรเดบิตและบัตร ATM เลือกเมนูบริการอื่น ๆ และเลือกเปลี่ยนแปลงวงเงินบัตร ปรับวงเงินตามที่ต้องการแล้วกดเสร็จ ดีที่เราเพิ่มเพื่อน SCB Connect ไว้ในไลน์นะ เพราะช่วยแจ้งเตือนธุรกรรมการเงินแบบเรียลไทม์ได้เลย ทั้งเงินเข้าเงินออกก็รู้ทันที ต่อไปนี้ต้องหมั่นตรวจสอบการทำธุรกรรมของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และคอยระมัดระวังการผูกบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตไว้กับแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มีความเสี่ยงนะคะ